สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่วงบ่าย สี่โมงห้าโมงแลงนี่นะครับ ตอนนี้กำลัง เช็คสิ่งของ ขึ้นรถขึ้นล่า อ่ารถบัสทั้งสี่คันนะครับ รถนักแสดง รถหางเครื่อง รถหมอลำ รถนักดนตรี นะครับ ปีนี้เป็นรถแอร์เบิดทั้งสี่คันนะครับ รถแอร์เบิดทั้งสี่คัน แล้วก็จัดของ เตรียมขึ้นรถขึ้นล่า พวกนักแสดงก็เตรียมของมาสินั่งคันใด ครูปอเพิ่นก็สิจัดให้ เป็นระบบระเบียบไว้นะครับ อันนี้รถเป็นรถ บรรทุก ชุด ของนักแสดง ทั้งหมอลองหมอลำทั้งหางเครื่องทั้งแดนเซอร์ หรือตัวประกอบ จัดขึ้นรถสิขึ้นคันใดสำหรับ คันนี้กำลังต่อครับต่อบ่ทันแล้วอยู่ อาจสิเป็นรถ ขนอุปกรณ์ต่างๆเฮาล่ะนะครับสร้างเพิ่นก็คุริคุจอ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแต่งให้มันแล้วให้มันทันคาดว่าสิทันนะครับทัน มื้ออื่นคาดว่าสิทัน หลายผู้หลายคนก็พักผ่อนอยู่นะครับเมื่อคืนนี้สอดแจ้ง เจ็ดโมงเช้าหรือเกือบแปดโมงอะครับเมื่อเช้านี้ หลายผู้หลายคนก็ทันได้ตื่น ตื่นแล้วก็มาจัดของขึ้นรถ มื้ออื่นก็สิได้เดินทางไปทาง จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกำมะลาไสย นะครับ
ไม่งั้นเราหนีบตับเขาซื้อหนีบโซ่ซื้อใส่เยอะ มือ มือยังเป็นยัง เป็นยัง ยังไม่เกินติ
มีหยังเฮ็ดเฮ็ดหยังเอาอยู่นั่น
นี่มัดส่วนแนวเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับอัดจระบีครับ
โอ้
เอาหน่อยดิ นี่ดอกอะไรไปที่จังหวัดที่ล่ะ นี่เวลาเนี่ยยืมมาใช้หน่อยไปที่ล่ะ ขาย นี่เวลาค่านาของเขาจัดงานนี่ไหม
อายุเราจัด เตรียม รถเล่านะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คันนี้ของหางเครื่อง
แม่นจ้ะพ่ออันนี้อันนี้น่าจะนักดนตรีพ่อ
อันนี้ของเครื่อง นี่นักนักดนตรีคันสุดท้ายนี่คันสุดท้าย
นี่
อันนี้น่าจะเป็นของแดนเซอร์ทั้งหมด
มองมองมองสามแยกกันเด้อ
เออนี่แหละของนักดนตรีคันนี้
ร้านค้าใหญ่ๆสามแยกใส่มือ
นักดนตรีของแดนเซอร์หมอลำคันไหนบุคือคันพุ่น บ่แม่นนั่นน่าจะแม่นคันนี้ของหมอของหมอลำเนาะ หรือจังได มื้ออื่นพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับพ้อกันอยู่อำเภอกมลาไสยงานแข่งเรือนะครับงานบุญแข่งเรือ ของอำเภอกมลาไสยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิพาพี่น้องม่วนเสดิร์ดนะครับมื้ออื่น พาพี่น้องม่วนเสดิร์ด คันนี้ของหมอลำหรือของหางเครื่องครับคันนี้ รถบัสคันนี้ของหมอลำคือของหางเครื่อง บ่เออบ่ทันรู้จักเพิ่นบ่ทันได้จัดแม่นบ่ ผู้ปอคือนั้นออกมาแต่
ยังว่า บ่บ่ทันออกมาบ่รู้เลยว่าเป็น
เลยมันอยู่กับผู้ปอเพิ่นจัดแจงจัดการ เงียบครับทีมงานเฮา บ่ทันได้ออกมาบ่ทันได้ตื่นอยู่บางคน บางคนก็กินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่าอยู่นะครับกลัวสิ ออกมา ก็สิ ใช้เวลาโดนเติบอยู่นะครับ น้องๆหางเครื่องก็รู้สึกว่าทำงานหนักเมื่อคืนนี้ สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ออกกำลังออกมามาจัดเตรียมรถ
ครับ
จัดเตรียมที่นั่งกัน
ครับ โอ้ยดีหลายเนาะเมื่อคืนนี่บุญหลายเนาะฝนบ่ตกเนาะ
ครับผม ฝนบ่ตกโอ้
โอ้ย
สุดยอดเลยเมื่อคืนฝนบ่ตก
ยอดเลย ยอดเลย
บัดนี้ยามมื้อเช้าหมอกหนาบอก
เออ
เดี๋ยวบ่เห็นหยังเลย
หมอก
เออ
เมื่อคืนผมไปนอนตีสามรถน่ะหมอกจะอยู่บ่เห็นหุ่ง
จะบ่เห็นหยังเลยว่าปิดให้ว่าซ้ำฟ้าฝนตกอะคุ้มไปเบิดเลย
ครับฝนตก ครับ
บัดนี้แล่นออกไปนำถนนบัดนี้เจ็ดโมงเช้าหรือเกือบสิแปดโมงเจ็ดโมงครึ่งนี่ยังมืดอยู่แม่อยู่ในถนนแม่เอ้ได้เปิดไฟแล่นแม่มื้อเช้าแม่
ยังมืดอยู่เลยครับ เออมันหมายความว่าอย่างนะครับมันหมายความว่าอย่างที่เป็นมืดนะมืดมืดนะที่มันหมอกนะ
ช่วงเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงกว่าๆ หมอกมันก็คือ สิมันก็ขี้ฟ้าล่ะเนาะขี้ฟ้าลงต่ำ
<laughs> เนาะ
เออ
มัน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 
มันบ่แม่นหมอกแบบธรรมดามันสิเป็นมวลขี้ฟ้า
ไอไอฝน
อายฝนลงมาต่ำ
ครับ
อายฝนลงมาต่ำแล้วช่วงประมาณ เที่ยงเกือบบ่ายนี่เกือบบ่ายโมงนี่บัดนี้ขี้ฟ้ามาบัดนี้เอ้าฮ้อนบัดนี้ว่ามันฝนสิตกบัดนี้
เอา โอ้ยเอาคักหลายวันนึง
ว่ามันฝนสิตกบัดนี้เบยออกหนีไปอีกแล้ว
เนาะ คุณมันตกกับบันไฟเหมือนว่า
มื้อเนี่ย
ครับ เห็นเห็นเพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นว่าโอ้ฝนบันไฟก็ตกแห้งแท้ท่านบัดอันสาวน้อยคือ
อ๋อ พุ่นล่ะอยู่ทางพุ่นล่ะเมื่อคืนนี่มื้อมื้อเว้นนี่
ครับมันมืดไปเนี่ยมันบายๆเนี่ยครับที่มันฮ้อนน่ะ
ครับแม่น แม่นบ่ายช่วงฮ้อนมันมืดๆอยู่จังซี่
ครับ
คิดว่าสิตกบ่บ่ตก
อืม
ก็อย่าใส่ตกเลียงไหลเถาะเห็นว่าก็ได้
โอ้ <laughs> น้ำท่วมแล้วน้ำหมองท่วมแล้วเออตกมา
เออ คันยามเลียงก็เลียงยามแล้งก็แล้งโพด
ยามแรงก็แรงโพด พ่อไปน้ำเพิ่นบ่ได้มื้ออื่นน่ะ
ก็สิได้ไปเด้อครับ
ไปเบิ่งก่อนด้วยให้
อืมแม่น
ให้ส่งทางส่งหยัง
ครับครับ
พอได้นั่นก่อนตัว โอ้คงภาคภูมิ
อืม
เดี๋ยวรถใหม่ด้วยนะครับนี่
คันใหม่คันนี้คันใหม่
ครับ ผมใส่ของ
บ่มีผู้ใดอยู่อีหลีพี่น้องนะครับ อย่างเลาะมาทางพี่กันพี่น้อง น้องๆกำลังทยอยออกมา เมื่อกี้ นั่งรถเข้ามาเห็นบางคนไปซื้อกับข้าวกับปลาอยู่ มีผู้ใดอยู่จักคนบ่ล่ะอยู่ทางพี่ ทางพี่กำลังกินข้าวกินปลา
เอาพ่อสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ายูทูบเบอร์ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะกินข้าวกับหยังล่ะนี่ โอ้เอาเอาเอาเส้นแสบเส้นแสบกินเลย
ให้แขก
เล็กหน่อยท่านออกมา หรือเขากลับเบิดแล้วหรือจังใด
อันนี้ไปใส่ขยะ
ผู้ปอกับท่านเห็น
ผู้ปอไปนอนวังสวยๆนี่พ่อ
โอ้ยสมพ่อแม่นแสดงว่าเราจะ
เอาแม่ไประเบิดจ้าน่ะ
ลืมสั่ง
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
เดินทางปลอดภัย
ไปแล้วนะ
เอาสวัสดีครับครับสิไปไสครับนี่
แล้วขับ
กลับชัยภูมิด้วย
โอ้กลับชัยภูมิ
สิกลับบ้านก็บ่บอกลูกบอก
แม่ แม่จะนอน
โอ
เต้า
้
สิกลับบ้านก็บ่บอกลูกบอกเต้าสิไปก็ไปเลยอยู่นำกันเบิดเมื่อ
ที่ไปก็ไปเลยสิ อยู่น้ำอยู่น้ำกันเบิดเบิด
จะได้เอื้อนถามเอาเนาะ
อืม
ไปไป
เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
โอ้ยเดินเดินตัวกันละ เดินเดินดีเลยดีด้วยไม่อยู่สองมือแล้วเนี่ย
<laughs>
เห็นพะแย่เดินเท่าไหร่ นอนอยู่ หมอเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวไหม
พากันยิงเขากับหยังคือได้พูดละกองพูดละกอง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาก็มากินครับ
โอ้จังไงเนาะ
ร้อนแม่กว่าประเทศกับเขาก็
เออรอไม่ควรไปในกับเขา
ปลาร้า
เอาเส้นแสบกิน
เขาเที่ยงครับผม
เขา <laughs> เขาเที่ยงคำพอดี ใส่น้อพ่อใหญ่อาทิตย์ไปไสน้อนี่ เงียบปานบ่มีคนพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ ครับผมเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย แฟนเสียนนท์ครับที่พาคุณแม่กลับบ้าน ชัยภูมิ หาไปนะบัดนี้ ให้คุณแม่รับใจบ่นอนนี่
แม่นค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยบ่ได้พ้อกันโดน
สวัสดีคุณพ่อโอ้ บ่ได้โปกันโดนเป็นจังใดมายังใด
บุญหลายสายยาว <laughs> อายุสิล่ะคุณแม่เอ๋ย
ที่มาหามานั่นให้ลูกๆอยู่นี่ล่ะ
ครับผมมาฝึกกันอยู่นี่ล่ะ
อืม
มื้อคืนนี่ก็สอดแจ้งปัด
สิได้ไปนำกันบ่นี่
ก็สิไปแหน่บ่ไปแหน่ล่ะคุณแม่มันยาก
เออ
แม่บ้านเพิ่นก็บ่มีแรง
ดี
ครับแม่บ้านบ่มีแรงในช่วงนี้ แว่าคิดหน้าคิดหลังอยู่นี่จั่งใดซั่นเด้
อืม อืมเออไปมื้ออั่นใกล้ๆก็ไปบ่ไกลก็อย่าไปเนาะดีแล้วมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเพิ่นตัว
ครับ ครับ ครับครับ ครับผมครับ
ไปจริงสบายดีเนาะค่ะเนาะ
สบายดีครับผมคุณแม่สบายดีเนาะ
ค่ะ สบายดีค่ะ
อ้าวอยู่ดีมีแรงสุขุทุกคนร่ำรวยเฮาร่ำรวยสาธุครับผมครับ
จ้าสาธุสมพรปากค่ะจ้าจ้า
เดี๋ยวผมย่างไปทางพุ่นก่อน
รวยรวย จ้า
เอ้า รถเพิ่นไปไส บ่เห็นว่ะ บ่เห็นไปเลยบาดนี้พ่อใหญ่อาทิตย์ก็บ่เห็นพี่น้องเลย เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขุสุขคนอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์สุขุมลำเพลิน Official เด้อนะครับช่องผู้เฒ่า ร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงนะครับ